สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูน้ำตาลนะคะ จะพาหนูๆมาทดลองเกี่ยวกับท่วงทำนองของตัวเลขนะคะสำหรับอุปกรณ์ในการทดลองก็จะมี กระดาษ ไม้บรรทัด สีเทียนนะคะ จะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆ เรามาดูขั้นตอนการทดลองกันเลยนะคะ
พับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยม นำไม้บรรทัดวางทาบแล้วฉีกตามรอย พับเป็นรูปสามเหลี่ยม พับเป็นรูปสามเหลี่ยมอีกด้าน พับมุมเข้าหาจุดกึ่งกลางทั้งสี่มุม พลิกกลับไปอีกด้านหนึ่ง แล้วพับมุมเข้าหาจุดกึ่งกลางทั้งสี่มุม พับครึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สอดนิ้วเข้าไปในช่องแบบนี้ค่ะ ระบายสีโดยให้สามเหลี่ยมเป็นสีเดียวกันนะคะ ระบายสีสามเหลี่ยมตรงข้ามด้วยสีเดียวกันกับเมื่อกี้ด้วยค่ะ สอดนิ้วลงในช่องแล้วลองขยับไปมาดูนะคะ
ค่ะ เมื่อพับยี่หูบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่สองสีนะคะ ก็คือสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เมื่อเรานำนิ้วนะคะกางออกไปด้านหน้า แล้วจะกลายเป็นสีส้มนะ ถ้าเรากางออกด้านข้างจะกลายเป็นสีน้ำเงินนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนับเลขหนึ่งถึงสิบในการนับเลขหนึ่งนะคะ ให้พวกหนูกางนิ้วออก นับเลขสองให้กางนิ้วออกด้านข้างนะคะ เด็กๆหัดนับเลขหนึ่งถึงสิบเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ เมื่อเรานับถึงสิบ สี ที่อยู่ในยี่หุบนะคะ จะกลายเป็นสีน้ำเงินนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มนับหนึ่ง ที่สีน้ำเงินนะคะ เด็กๆมาดูกันว่าเมื่อเรานับหนึ่งถึงสิบ ยี่หุบจะกลายเป็นสีอะไรนะ อ่ะ เริ่มนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แสดงว่า ถ้าเรานับเลขนะคะ เลขคี่ ด้วยสีส้ม เลขคู่ที่ลงท้ายด้วยสิบ ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าเราเริ่มเลขหนึ่ง ซึ่งเป็นเลขคี่นะคะ ด้วยสีน้ำเงิน เลขสิบ ซึ่งเป็นเลขคู่ก็จะกลายเป็นสีส้ม สำหรับการทดลองนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อการทดลองก็คือ ท่วงทำนองของตัวเลขนะคะ แล้วก็วาดอุปกรณ์การทดลองก็จะมีกระดาษ สีเทียน แล้วก็ไม้บรรทัด ก่อนการทดลอง หนูวาดยี่หุบโดยที่ไม่มีสีนะคะ และหลังการทดลองหนูก็วาดยี่หุบที่มีสี อาจจะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน หรือว่าสีส้มกับสีฟ้าก็ได้นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย